ใจเย็นดิเหี้ยมีสติ
มีอยู่ข้างบนไม่ได้พากูกลัวไปด้วยเนี่ย
ไอ้ไม่เอา เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยชะดาอะไรไว้ไอ้เธอตอนมึงเข้ามาไม่รู้ยืนอยู่ตรงนี้เลย
ไม่รู้ เหมือนตรงนี้เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย ครูครับผมไม่มารบกวนเฮ้ยไม่ไหวว่า
เฮ้ยเห มือนหลังคาจะยวบอ่ะเหมือนเขาวิ่งอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้เจือจะขาดอยู่แล้วเนี่ย แรกดิเอาดิถึงไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย จริง
ไอ้เธอมีผ้าดิบด้วยอย่า
ไม่ใช่ผ้าดิบเสื้
ผ้าดิบเปล่า
อขาว
อย่าไปแตะเลย
ไม่ใช่ครูครับถ้าครูอยากได้จริงๆนะครูออกมาให้ผมเห็น มารอบเลยดิอะไรเงี้ยครับครูครับ ผมไม่ได้มาท้าทายมาลบหลู่นะแต่ ที่เนี่ยเขาบอกว่าแรงมาก ครูได้ยินผมหรือเปล่าครับ
มึงจะบนอะไรไหมวันนี้
ไม่ได้บนจะเอาให้เลยไม่ได้ขออะไรเลย
ให้ใคร มึงเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเอา
กี่ที่แล้ว
ชุดไทยมาให้หนึ่งชุดนะผมพอจะซื้อได้แหละ
เอา
ต้องเอาอันนี้ผมจะให้แน่นอน
ต้องเห็น
เนี่ย
ไหม
น่าจะแขวน
เฮ้ยชุดเหมือนเขารับรู้อ่ะไอ้ตองพูดอ่ะมันสั่นเองอ่ะ
สั่นเลยอะ ส้มหรือแดง
ไม่รู้ได้ยินเสียงว่าส้มว่ะส้มหรือสีนี้ไม่รู้อ่ะพี่เทิงที่มันอยู่บนหิ้งอ่ะ
ส้มหรือแดงต้อง
มันมีเสียงออกมาจากหิ้งอ่ะเมื่อกี้ไอ้ตองไอ้ไม่รู้
เฮ้ยระวังระวัง
เหี้ย
เติม
โอ้เจ็บเลย
ระวัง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  ส้มหรือแดงวะ
ไม่รู้ส้มหรือแดงเดี๋ยวประตูปิดเองอ่ะ
พูดอันนี้พูดผมตั้งใจจริงๆอันนี้ผมไม่เล่น
มันมีเสียงส้มหรือแดงนี่แหละเพื่อนแต่กูว่านะน่าจะเป็นสีออกอลามสีทองก็เพื่อน
พี่ทอมเข้ามาเข้ามา